ตอนอ้าว
มาเลยจ้อยเดี๋ยวจ้อยกินได้อยู่แต่บ้านเนาะ
ก็คักส่งผมมา เท่ได้เออจอยส่งเออจอย
เดี๋ยวจ้อยเป็นตากล้องให้หน่อยเด้อ
อืม
แล้วแล้วเก่าไว้หันบ่งามเนาะ
แบบว่าให้มันเห็น ใช้สาก
เอามาเฮ็ดแต่สิเท่เด้อมาฮะ
เอาสั่งมาไป
อ้าโถหนาตัวจริงบ่ได้หนาก็โทรศัพท์คนละอันเลย
สั่งมันแหละ
ขาวบ่
ลาม
ดำบ่ในโทรศัพท์
เขามึงยังลำ
ในโทรศัพท์ฮะ
หนึ่งสองสาม
ไอ้พ่อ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 สวัสดีกันนะ
สบายดีเพื่อนพี่น้องสบายดี
นั่งลงดีๆลูกละนิว
เอฟ ซี เนาะ
นิวนั่งดีๆ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อพี่น้องสบายดีก่อน
อ้นสบายดี สวัสดีคร
สบาย
บ่
ับ
ดี
ต้องจับมันที่มันนี่มันเห็ดเป็นนะมันนี่
สบายดีแล้วลูก
เย้ เมื่อนี้เฮาสิมา
เอาพี่เอาเอาเอา
ออกกี้ออก
ตำ ตำกุ้งสดเนาะพ่อพี่น้องตำใส่บักหุ่งตำใส่กระปุ่นเนาะ แล้วก็มีปลาแดกจากปลาออนเนาะปลาแดกปลาออนฝั่งไทยปลาแดกปลาออนตลาดไทยแต่ว่าโบแมนยี่ห้อเราเองดอกเราก็ซื้อเข้ามาคือกันเนาะพี่น้องที่เราตำในร้านเนาะพี่น้อง
เอ๊ะลูกเอ๊ะ
ปลาแดกปลาออนส่งมาให้ปีใหม่ตำเนาะว่าสิแซ่บอยู่ว่าเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาตำกันเลย เพราะว่ามื้อนี้สลองบ่วะสลองหรือบ่สลอง เพราะว่า
สลอง
สลองที่เขาเฮ็ด ยูทูบ มาเท่าไหร่วะสองปีเนาะ
ครบรอบสองปี
แม่เนาะพี่น้อง
ครบรอบสองปีเนาะสองว่าปีเลยครบรอบเมื่อวานนี่เนาะ
คือหอบมือว่านนี้แล้วเขาก็เลยสิมา
จังไผใบบ้าขนาดสองปีนะ
สองปีแล้วพี่น้องเฮ็ดยูทูบมา
คือจังมึงคือจังคือสองเดือนเนี่ย
ไว้แต่ว่าเนาะ
สองปีไว้เนาะ
ใบนะ
เอามาโล
ไม่ใช่แล้ว
พริกได้ลายโลด
ไว้ขนาด
จับมาเปลี่ยน
เอาจังได้ก็ได้แล้วแต่
ปานนั้นสิบ่ให้เฒ่าเนาะ
อืม
ตั้งแต่มี เอฟ ซี มาเห็นโอ้กินฮอดแต่ข้าวตะกี้คลิปม้วนม่วน มันเฒ่าเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เข้าแล้ววะ
เอามาสองปีเลย
เจ้าเช้าสามเนี่ยกับบาสุก
ผ่านมาสองปีเลย ไปซะเอ็ดโด
ก็จะกระทำกันกับข่อยและสุก ข่อยก็เช้าเอ็ดแต่เจ้าเช้าสอง
สองกับพี่นาเหรอ เดือนสิบคนนี้ก็ซะสอง
อืม
เอ้าเอ้าคือดีดจักเหรอ มาดิเฮ้
โอ้โหนัวแบบ อืม
ตาม
แล้วว่าใส่มือเนาะ
เออ
ถ้าบอกโครงการของอ้นเด้อ
ใส่มือ
มาตำแหลกเด้อ
เอา
อย่าเดี๋ยวไปทางนั้นนะ
พ่อบอกพริกจำนี่เผ็ดเผ็ดได้โดดจัดจัด
เดี๋ยวเอื้อยปีตำก่อน
พอแล้ว
เอื้อยปีเอื้อยบ่บ่า
พอเนาะ
อ่า
อ่า
อาอาปี อาปีตำก่อนจังเดี๋ยวไปมันสิพกมาใส่ตลาด
เราเป็นงัวมา
เอ้ยซกนี่มันเป็นกระหักเลยจ่อย
ส่งแค่นี้เนาะ
อืม ซกอันนั้นคือโตดเก่าฮะ
โอ๊ยบ่บ่พ้องบ่ว่า
อ่าที่โตเป็นงัวบ่บีใส่พี่น้องเอ้ย
จะได้เสียตา
หัวโลกหัวหลอนเลย
ใช่
ไม่ให้ลูก
ง่าย ใส่เป็นเมื่อเยอะแยะ
เอาเอาเอาอย่าเลยอย่าเลยมะขามเหีย
บ่พริกมาอีกเบิ่งค่ะบ่
ตะกี้ยังบ่พอแล้ว
เอาหมอนี่
บ่มันตำกุ้งสด
ตำกุ้งมันต้องให้เผ็ด
โอ้มันเป็นได้กับบ่แซ่บเนาะสุก
มันต้องรสจัดจัดบ่บ่แม่นเฮาสิได้ตำพริกแดกหั้นนะ
มันน่ากลัวนะอ้นอย่าแนมไป เดี๋ยวก็เข้าตรานะ
พอบ่ เบิดอะ
เดี๋ยวจะหน่อยนี้ยังมียัง
โอ้ยเอ็มเอ็มอย่าสู้
เดี๋ยวใส่น้ำตาลเนาะ
น้ำตาลต้องไป
ใส่น้ำตาลลงไปน้องนิวบอก
แต่ว่ามันแซ่บ
ว้าหมกผิดจริง
ไปแล้ว
เบิ้งเอาของให้มันอดกินก่อน
มะทั่ว
เอาบักพริกเลยบ่อดอ่ะ
มันอยู่ซื่อๆบ่เป็นนะ บ่เออมันอยู่ซื่อๆบ่เป็นนะต้องให้ยำ
อ่ะ มันต้องมีแนวแหน
อืม
เอาแต่พี่
อีปาน เอาแหนมานี่สมใจมึงซะ
อย่าพาโลดปลาแดกใส่น้ำลายก็ได้
เนี่ยบัดนี้
มะขาม เฮาสิใส่ทั้งน้ำมะขามแต่ก็ใส่ทั้งอันนี้เนาะ ขามหน่อย ผักหอมบ่
ไม่ว่าบักอดมันจ่อยมันบ่ได้จ่อยเลยเด้อ
เอาหอมเผาใส่ยัง
บ่ผักใส่บ่
อืม ใส่ได้สบาย
บ่จักคือกัน
บักตัวหามตำเลย
บักทั่วบ่ได้จำแบบว่าเฮาหยอกๆซื่อๆเนาะ
อืม มันสิบ่แซ่บ ไปเบิ่งคลิปเก่าบักนิ้วตอนยังน้อยแฮ่งคักแล้วค่อยอุ้มเพิ่นไปเลี้ยงควายตะกี้
เนาะต้องอุบมันอยู่บางกอกค่ะจ้าจ้า
สู้ก็เอาไปนับเลยเนาะตะกี้เนาะ
โอ้ยไปแต่กับบักนิ้วภูเขานั่นตะกี้เนาะก่อย มีไว้ถ่ายคลิปนำข่อยเฮ้ยข้อยก็ไปถ่ายกับเด็กน้อยสองคน ก็ได้เงินแล้วเพิ่นก็มาถ่ายนำข่อยบัดนี้พวกนี้
บ่เกี่ยว
อย่าไปอย่าไปอย่าไปลูก
สะโด
บ่เกี่ยว
ตะกี้จะเป็นหยังขึ้นกอกแบบว่าบ่กล้าเข้ากอกเลย
สปีแฮ่งสนเอาเขาแต่สนผมสปีตะกี้
บ่เคยบ่เคย
ตะกี้มันคือไปถ่ายคลิปอยู่นะบ่กล้าเข้ากอกอยู่แต่ทางหลัง
บ่ตำบ่ตำ
เอฟ ซีมาเม่นอยู่แล้วตะกี้เพิ่นว่าอ้าวคลิปนี้คือบ่มีปีใหม่แบบเขาไปเบิ่งคลิปเก่าหั่นเด้
อ่ะ ใส่ปลาแดกด้วยนี่
อ่า ปลาแดกปลาอ่อนเนาะ
อืมจะมาแตกเลยนะนี่
ปลาแดกปรุงแล้วเนาะหอมมาล่ะ
ปลาแดกปรุง ว่าใส่ได้ปะนี่บ่ว่า
หอมเนาะ
เอา
ใส่อีกก็ได้
ใส่อีกใส่อีก
ใส่เบิร์ดซะเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เบิดซะ
เบิดซะ
อืมมันนวดๆจัดๆสดน้ำเลยนะ
ปลา
เอาเอาน้ำมันไว้บัดนี้ เอาไว้ปรุงใหม่
เอา น้ำมะขามเนาะ
เอาตัวนี้เลย
น้ำตามส้มสมนะ
แล้วปีบาสิบ่ตำมึงเนี่ยจังไดจังมาไปตำบักถั่ว
บ่มันบ่เฮาบ่ได้ตำแดด
ก็คนซื่อๆเนาะโดดเนาะ
ปีมันสิสมโพด
สมปวดบ่
เอาคนซื่อๆ
ชมก็แซ่บแล้ววะ
พอแล้ว
สมสมน้ำมะขาม
อืมบ่ได้ใส่ของหน้าว่าเพราะมันหอม
สมสมหวานๆบ่มีหมักนาว
อุ้ย
เป็นนัวกับน้ำตาลลงมาอีกวะ
อุ้ย
เอาแบบว่ารสจัดๆหา
เอ้ยบอกว่ายิ้มงะมันอะไรพี่ซี่เดียมจ้ะ
สีเดมแล้ว
แถวอีปานคือสอง
โอ้ยมันปรุงไว้
หมอนี่ใหญ่ไว้เจริญพันธุ์ไว้เด้อหมอนี่แม่นม้อยโป่งนะวะจ๊ะ
อ่ะ เอาสิใส่ยังอยากจะเอิ้นหยัง
มือย่อบ่
ย่อเนาะ
กูดักใส่
ใหญ่ไว้เด้ออดอีปานนะฮะก็สี่เด้อดหกเลย สองหกเลยเนาะ ยิ้มงามขนาดหมอนี่ยิ้มตอนฮุบปาก แต่หักได้อด นะฮะก็ทานิ้ว
นี่นะลูกอย่าเฮ็ดนะลูก
เอ้ยคนรู้นะฮักทำไมจักนะ
ทานิ้วกันนะฮะคือกันหั่นแหละเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่ได้ใส่บ่
ตอนยังหน่อยแห้งเป็นตาหักเนาะทานิ้วเนาะ
บ่ใช่พอแล้ว
น้องนิวตอนยังหน่อยทูเป็นตาหัก
อืม อืมหูเป็นตาหักใหญ่มากก็เป็นตาหักคือกัน
เบาฟัง ตอนนี้ก็เป็นตาหักคือกันเป็นเบาหูแห้งเป็นตาหักพอบ่
อ๋อ อืม
ถูกลงเลยบับ
เอาไหนดมก่อน เอาพุ่ง ใส่เบิร์ดอยู่บ่
บ่ฮู้บ่พาใส่เบิด
อืมเอาผักใส่ก็ได้
ข้าวปุ้นเนาะบัดนี้เนาะ
ข้าวปุ้นบ่ใส่ก็ได้ใบยุบ
ใส่หน่อยหนึ่งติ
มันรสชาติมันเปลี่ยนในปีมันสิเป็นแบบเออมันมันเปลี่ยน
แม่นบ่วะ เย้
มันบ่คือตำอ่ะนะ
ไปยุบหัวข้าคืออันนั้น
ใส่กุ้งเนาะ
เห็น เห็นบ่อยู่ร้านเขาบ่ใส่เขาเอาไปให้เรายุบเอา
ใส่เลย แช่น้ำโซดาบ่นี่
อืม
ใส่แล้ว
ปลากุ้งโลนึง
กุ้งโลหนึ่งเนาะพี่น้อง
กุ้งเดี๋ยวนี้ก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย
ว่าแต่กุ้งแห้งทุกอย่าง
กุ้งก็แพง เงินเดือนล้านห้าเงินเดือนล้านห้ากุ้งโลละแสน นะสิกินกุ้งสิกินกุ้งคาบหนึ่งเบิดไปแสนหนึ่ง
ของแพงค่าแห้งผัดถือ
บ่ได้ลวกบ่กุ้ง
เอาอันเลยสิ
อืม
อืม
ฮะ
ปรุงรสใส่
กุ้งรีบ
น้ำไฟเห็นหยัง
ไปลวกพัวมันเนี่ย
เดี๋ยวหัวมัน
เอาว่างนางไพ่มา
บ่เป็นตาดี
นี่สิกวนมะขามเลย
อุ้ยของแสบมันจักของแสบไม่เฒ่าเอ
แม่ว่าจะของแซ่บ
มักเด่นบ่ใส่เนาะอันเนี้ยสะ
้ย เออ ใส่ทีหลังก็ได้
จ้ากุ้งดี
บ่นางบ่บีเพิ่นเผาใส่อันนั้นได้ก่อน
เอาจูไปเด้อหากูสิอันนั้น
ใส่ตกแต่งหน้าตามัน
กวนมะขาม
เออจะได้ลายนะจังแสบกูมากมาก
กินตอนนี้หน่อยแน่มันเข้าปากบ่ลง
เอาปลาบ่ลง
น้องโอนดูนี่จ้ะลูก
โอ้ย น้องอ้นนี่ก็ไร คืองูอันนี้เรื่อยไปเรื่อยมาอยู่
ยิ้มจักยิ้มหยังมาอมอีหยัง
อันนี้มันเป็นตาหักได้บอกอดเนาะตอนมันอมนะ
มันอมอีหยัง
อมถั่ว
นะพอมันอมทั่วมันคาคอมันเด้อสุกเด้อ
อ่ะ
บ่ค่าหรอก
แอะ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 เป็นอยู่วะเออแอะเป็นอยู่แอะแอะแอะ อ้าวหมอนี่ ก็มาดีมันจะกระดอ
อย่าวางกล่องสิลูก นั่งลงดี
แต่กล่องยับกล่องไม้ไกลๆไว้
อืมจะแสบดิ อ่าหน้าตา คุยข้ามเขา
กินดิบเด้อ
อืม
ซีมก่อนบ่
ที่มันแถวนั้นยื
มันเล่นใส่ของหุ่งเลย
ใส่แล้วพอแล้วทำนี้ ซีมก่อนเนาะ
นี่
มาหอมกันมาหอมกันเอ้าเขินอย่างนี้หอมกัน
มาหลงมา
รู้ยังบ่
มาชิมก็ได้ อย่ามันเปื่อนโอน ชิมหนามันเบิ้ง
เอาเพราะว่าสิใส่ปลาแดกอีกบ่เพราะว่ามัน
เออขอชิม
ซีมน้ำมันหันน้ำมัน
ซีมน้ำมัน
เค็มไหนล่ะ
พอดีบ่
หวาน
อืม
ปลาแดกบ่
เกลือ
ปลาแดกปลาแดกมันอยากบานนะ
กินตัวมันมี
เกลือบ่
เกลือหรือว่าน้ำปลาก็ได้ เออ
เกลือเนาะ
เออ
กู
เฮ้ยมันอยู่เลย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เอาให้มันจัดจัด
อืม จัดด้านมันจะเป็นเข้ม
เอามือใส่มือเอา บ่พันธุ์มาใส่ดู
มันมันอยากหวานมะขามนะเนี่ย
ไม่ทางนี้บ่ได้หรอก
เขาก็ใส่น้ำตาล
บ่ ปลาแดกมันมันบานไหนโปรต้องปรุงอีกปลาแดก
อืม
อันนี้ก็เป็น
พันธุ์มาใส่
กระตาดฮะตาดเนาะนี่นะ นี่นะกระตาดได้เนาะโอ้เอามาอะไรเนาะหมู
ห้องห้องอันนั้น
ใส่นี่ก็ได้เนาะ เก็บของออก
อืม
จัดของออกสิ
มาหัวมาได้
บ่หัว
ไว้ข้างๆก็ได้
หัวแล้วหันปี
หัวบ่วะ
บ่ได้หัวบ่ได้หัว
บ่ได้หัวหรอก
บ่ได้หัวติ
เอามาหยอหันจะกิน
มันเป็น
เอาแม่
ก็มากกูมาเกี่ยว เห็น
บักหุ่งเอาออกบ่
เห็นแต่บอกเตยเห็นไปหานหมูกระทะเอาแต่หยอมากินโอ้เขาว่าเขาไปหมูกระหานหมูกระทะเขาบ่กินหยอเด้อ
ข้าวปุ้นเอาไว้อันนี้แต่งนะเนาะ
กินแต่สีนอย่างเดียวเออไว้ข้าง
โอเค
ๆโอ้ย อีหยังอันนี้
เอาบ๊อบบี้
มาอยู่หมองเก้า
ถอกเลยเนาะ
มันอาเชฟซ้ เดี๋ยวดูเดี๋ยว
ระวังที่ลูก
อย่าบังที่น้อง
ป้า ใช้ใช้นี่บอง
ใช่ค่ะ
ไปข้างขางมันอ่ะเออ
อู้
เป็นจะแสบปะดิ
อีตัวเหลือวันเด็กเหลือวันมาอยู่
ไปไหนโอ้ไปซื้อของวันเกิดลูกเพิ่น
ไปซื้อเค้ก ป้าน้องพี่น้องป้าเดี๋ยวเราไปกินอยู่เตียงเนาะ
บ่เอาบ่บ่วง
นั่งไหมขาวนั่ง
เอามาสิล่ะ
เอามาแม่บวง
มามาสะขาด
มามาสกัดประคาด
มามา
มามา มากินโหลดก็ได้มามามา
เอาแม่เอาแม่
โอ้ยจัดชอนะบักอันนี้เฮ้ย
หัวมันหมดจ้ะมา
เขานิ้วเขา
มาเด้อดามาเด้อ
เรื่องจิ๊บเข่านะ
มาแม่
เข่าได้นี่
กลับมา
มาที่ลูก
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องจะท่ายหรอบ่
สบายดี
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
มาเด้อ
มามากำลังจะกินข้าว
สบายดีแม่พี่น้อง
ผอมกัน
ไปไว้มันนั่ง
เดี๋ยวนั่งนี่เดี๋ยว มาเด้อพ่อพี่น้อง
บ่กินมาเร็ว
มากินมาเนียว
อาดาน
มึงมึงกินเผ็ดอะไรหรอ ลอง โอ้ยให้กินได้เนาะ
อืมกัดเผ็ด
เฮ็ดบ่แม่
อืม
นิ้วกินอะไรกินหัวกุ้งลูก
ครับ
กุ้งใหญ่ป่ะ
ง่ายน้อย
เดี๋ยวจนนี้มันเถาเพชรแล้วนะ ปล่อยธรรมดา
เอ้ย
หอยกินเผ็ดแห้งเผ็ด
นี่ไปถืออีหนมอีหนมนวลเนาะ
กินนะ
บ่ซีมบ่ตำกุ้งสดนี่มาแม่
กุ้ง
แม่น
กินดิบโดดอะค่ะกุ้งดิบบ่หากุ้งสดยังบ่
กุ้งดิบ
อย่ามา
แต่มันบดีแล้วเดว
กินโลดกินโลด
มาเด้อพ่อพี่น้อง
กินเรื่องแรกโอกาสไง อยากคือ
แม่น่ะกระบอกมาเนาะ
ครบรอบสองปี
แม่มึงเห็น
การที่ยูทูบ
ผักบกเขา
บอกสองปีเฮ็ดยูทูบ
บ่ได้กินดอก
ลูกมาบก
เออน้อง
บักอันนี้ อดเอ้ย
ฮะแล้วกุ้งหนัง
มันอยากอ่ะ
ช่วง
มันอยากได้ให้ไม่เท่าโอ้หา
ยังกระทั่งเล็ก
ดูทำไมในเบียงกู
บาไปดูให้มันออก
ขนาดนี้กระปุ้นหา
มาปีอดเอามาปี
น้อง
บ่ได้กินดอกไม่เท่าหา
แม่น
มันอยู่นี่เลย
มาอดไหม
เจ้ารถบัสบริการ
อันให้มันไปดินกับอีกิครับ ยินดีนะ
ไปกินตำกุ้ง ไปกินอาหารนะพัวเนี่ยบอกออกตำกุ้ง
เผ็ดอีหยัง
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ให้จนเปลือกเปลือกเนาะ
เอ้า หัวกูยังบ่ออกนะ
ขาดขาดเอือวันเนาะเอือวันเราไปนะเนาะพี่น้อง
อีบ้านไปใส่สั
ไปซื้อเค้กให้สายปานวันเกิดน้องสายปานเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปเจ็บเบา
เพิ่งมาได้วันเกิดเท่านี้หรอ บ้า
สงกรานต์
ปีหน้า เราสงกรานต์นะ
วันเกิดเมื่อช่วงกรานต์เนาะสิบสามสิบสี่
กูกูใหญ่แล้วนะไม่ได้เบิ่งเลย
ได้ซื้อเท่านี้เด้อ
เอาป้าไป
เกิดเมื่อปีใหม่นิวเยียร์
ไอ้น้อยได้ตังค์ให้
มีเบียร์ก็ไม่ที่หนึ่ง
ถ้า
นิวเยียร์
บอกแล้วเนาะ
เดือนหนึงอ่ะ
ลาวเนาะ ปีใหม่ลาวเฮ็ดจั่งซั้น
เพชรว่าแม่เพชรก็กินน้ำ ถ้าตำรสจัดจัดนี่จังสีอันนี้
มีแต่แล้วปากแล้วอันนั้นแล้วเกี่ยวหมาพี่น้อง
บ่ มาลูกมา
มันก็สิเผ็ดกว่าคนอื่นเนาะแต่เราก็ยังเผ็ดเนาะ มีเฒ่าแฮ่งสิเผ็ด
ข่อยบ่เคยกินเผ็ด
หัวมันนี่นะ
กินหนมกินขนมเพชร
กูกินดูวะ
กินข้าวโพดมันมันเผ็ดมันกินได้อ่ะ
หือ
อืม
เวลาบางนิ้วสิกินบ่ล่ะ
กี้กี้กี้
อือหือ
ให้น้องอดนะกี้
อืม
มันสิดีจ้า
<laughs> เส้นยากอีกทีเนาะ
อืมอืมนี่ผมมาพี่น้อง
อันนี้บ่ซักแม่เอ้ย
แซ่บอยู่
หือ
ถ้าตำแบบนี้มันแซ่
อืม
โด
บเนาะกุ้งเนาะมันไปเผ็ดเนาะ
ดู อันน่ะบ่วงให้กูไหม
ก็คือเอา
บ้านนอก บ่นะมันค่าอันนี้
มันบ่มีหม้องโฮงดอกมันมีแต่กุพี่
ดำดีสตาร์กูโด
โอ
อืม้
หานกินอยู่บ่ล่ะ
คือบ่ขึ้น
ฮะ
โอ้ย มันแฮ่งมันก็ แฮ่งสะอาดกว่ากุ้งเซะครับผมแม่เฒ่าเอ้ย
ดอกมัน
กุ้งตัวนี้มันบ่ค่อยมีอันนี้ พยาธิ
มันก็บ่เคยกินดิบเลย
มันเป็นกุ้งน้ำเค็ม
บ่ค่อยมีพยาธิ
อืม
กี้
จะได้ไหมเฒ่า
หรือน้ำมันอดนะ
ก็สิออกคืออยู่ดาว
ตาแตก
<laughs> แต่ว่าหางมันออกอยู่แล้วครับ
เบิ้ง
มันค่ายจะเรื่อง
เอาคำโอโอเบิ้งหมานึง
อืม ข้าจะปากอีเปีย แล้วก็คิมิโนโตะเอาหมด
พอแม่
มาด่าหน้ามา
มีเฒ่าคือเศร้าอ่ะ
เพชรแห้ง
เอาลูก
มาพอ ไม่ในลูกแม่เพชรมา
ให้แม่ดูให้แม่ละ
มันก็เพชรคือกันแล้ว
กินข้าวดีดอกด้วยไหมพี่เพชร พวกไปแมงกิน ตำกุ้งสดบ่ได้เนาะ
อืมสามคำ
ให้เอาไม่ลูกไปเฮ้ย
เผ็ดพอดีกินดิพุด
ใช่แล้วไม่กู้
เอาแม่
ไปติดดอกแถวบ้านนี่มามื้อนี้ออกอีกแล้ว
กินดิพุด
หืม
นับไปหก อืม
มันเบิดเด้อ
โอ้ยบ่ดอก
บ่เบิดบ่
บ่เบิดบ่เดือ
เบิดบ่สุก
เหลือบ่เหลือ
บ่เหลือ
บ่เรือ บ่เบิดบ่เรือ
โอ้ลืมน้อยๆกินอันนี้แหละเนาะกระเพาะ
โอ้
เพชรบ่อยากได้
ไข่
น้อยๆหนึ่งปลาในหัว เอาบอสสิเอาให้ เบิ่งเสียมากินได้เนาะ
เออเออเอามากินไป
เฮ้ยทำได้จ้ะ
แล้วเขาเบี้ย
จะกินเขาเทศมาเลยวะ
เกิดมากก็มีกรรมนะ
กำ
ก็กำมาเลยหน่อย
กำมา
บุญมีแต่กรรมบัง
กำพักก็มีเบอร์
มาหนาบางนี้น้อยใจยังกับบดีขึ้นเนาะ คนสกปรกสกมก
เพราะว่ามันดีขึ้น
มึงหักตาตลอดอยู่บ่ หรือมึงเปลี่ยนใส่ไปเลย
มันต้องทราบภายใน
อดอยาก
อืมนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอากินซะอดอ่ะ
เฮ้ยเขาหักษาดีทำไมมันจะเป็นก็เป็นทุกข์
ไอ้
บ่มันเปลี่ยนไปเลยนะ มันใส่แป๊บเดียว มันต้องระยะยะ
มาข้ามกูหันให้ได้ สองทามเถื่อติด
แต่ใส่ตัวได้มันดีขึ้นนะน้อยหนึ่งใส่ไปเลย มันก็เศร้า
อ้นตีตุน
นะมึงก็เศร้าแต่แท้
มึงใส่ตัวใดใส่ตัวของกูบ่
อืมกูก็แสะตัวนั้น
มันก็เศร้านะอีโด มันก็ไข่กูบ่ใส่ยังแต่ว่า
ไปอด
ซิวบ่เลยยังเรื่อง
ไปอดไป
กินนมนะ
ผ่อนหน่อยหน่อยหน้าตาชิวไปเนี่ย
ไหนๆก็เศร้าเที่ยวถึงเที่ยวโลกคือกันเนาะ
ไว้ดูมันก็มีซิวเป็นธรรมดาแต่ว่า
ความเป็นสิวความดำเป็นธรรมดา อยาก
มีฮอร์โมนก็เป็นซิว
พาตัวทานอะไร
ทำเอาหยาอายุมากิน
ใช่อะไรเลย
พวกบ่มีซิวแบบอืมเขากินยาปั๊มฮอร์โมน มันเนี่ย อ่าตาดีเนาะ
บอกไปยังผู้ใดเนาะ
สมสม
บอกเงินใจเรื่อน
ได้เยอะก็มีเยอะกัน เอาที่มี
มันคนก็หักษาจนเมื่อยกับบ่เศร้า
คนจะเปลี่ยนเลือด
เว้ยเอ้า
เป็นน้ำเดือดเนาะ
ฮอร์โมน
ได้ก็กินนะโกโก้
เอาแล้วก่อน
เอาเลยมีข้าวมีปลากาย
เผ็ดขนาดเนาะ
เพชรจัดจานเลยเนาะพี่น้อง
โอ้ย
ก็ย่านเด้ ย่านมันปิ้วแต่กับแป๊บ
ยานดี
บ่ได้ปาดเนาะอีโดบ่ได้ปาดนะ
ตีละ
อ่ะ
ตัดเอาตรงนี้ตรงเป็นเก่า
เรื่องใช้เพชรเขา
กินกุ้งลายกัน
ไป อืม
อะไรที่จะ
ของหมักมันเลยเนาะ
ได้มั้ย
เห็นบ่เนี่ยมันเผ็ดเผื่อมันใส่กระปุนก็พอดีเนาะรสจัดจัด มันมาจันใส่กระปุนจ้ะ ให้กินแน่
น้ำกัน
อยากกินแล้ว
ไหน
อยากกินแล้วอยากกินแล้ว
เห็นไหม
กินแล้ว
ไป
หืม
เออ
กินหนักมันยาน
หนึ่งปลาเนาะ
ปลาบ่กินกับแก้วมันสิแซ่บบ่
เนาะ
ปลาอยู่ซื่อ
เอามากินก็อันนี้มันอยู่เฉย
ๆจำน้ำมันน่ะสิ
จำน้ำนะ
เอาปลาเข้าปากก็จำน้ำอัน ตามข้าวปุ้นแต่แบบมันสิแซ่บปลาหนึ่งมันสิแซ่บอีหยังมันก็ ซื่อ
ๆมามา
มา
อยู่ว่าแม่
กูว่า
กินอะไรอยู่บ่
ไปเบิ่งอันนั้นแข่งเขาหันเขาจอดจังไรซุปเดี่ยมซุปเดี่ยมแต่ว่าอันนี้มันขึ้นกันมัน มันตัวสูงตัวต่ำมันบ่ได้สะ
มันก็แบบนี้แหละอยู่จังหวะเลยทุ่งๆใหญ่
เออสูงอยู่ไปเบิ่งโตสำคัญตัวเขาจอดเขาเดี่ยม อันเล็กมันบ่
ก็เขาเรียกมันแต่ว่า
อืมมันบ่เขาเดี่ยมค่ะ มันที่กัน ตัวนี้
ผ้าขยันขอไปปาดไปตองมึงเท่าเหนียง เอาผ้ามาไหม
ไปหาเอาเองสิดอก
บ่
แล้วก็ตอนนี้เราก็กินตำข้าวปุ้น
อิ่มนะ
เอ้ยตำหมักหุ่งใส่กุ้งเรียบร้อยเนาะพี่น้อง กิน กับเบิร์ดเนาะ
ออกไปเบิดเลย
ออกไปเลย ออกไปจับเด็กเนาะพี่น้องขั้นบอกออกไปจับเด็กก็กินเบิร์ดเนาะพี่น้อง
เอาเดี๋ยว
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอบคุณพ่อพี่น้องเนาะที่อยู่น้ำกันมาจนหอดสองปีเนาะพี่น้องขอบคุณขอบใจได้ๆเด้อขอบคุณเนาะ ถ้าไพ่อยู่น้ำปีใหม่ <laughs> มาตั้งแต่ช่วงเฮ็ดคลิปแรกๆอะอย่าลืมคอมเมนต์มาได้เด้อพ่อพี่น้องขอบคุณขอบใจได้ๆเนาะแล้วก็ขอบใจเนาะทุกๆคน ขอบใจ ทีมงานเนาะขอบใจ บ่าวซุกที่เป็นคน สร้างซองให้ปีใหม่เนาะถ้าบ่าวซุกบ่สร้างซองให้ปีใหม่ก็อาจสิเห็นปีใหม่อยู่เนาะแต่ว่าอาจสิเห็นในซองบ่าวลาวคนอินดี้แต่ว่าอาจสิบ่ได้เห็นคู่มือนะแบบว่านานๆหรือว่าแบบว่ามีโอกาสได้มาร่วมกันจังเห็นเนาะอาจสิบ่ได้เห็นทุกมื้อทุกมื้อเนาะพี่น้อง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้า บ๊ายบาย